โรงเรียนราชวินิตมัธยม ถือกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ใกล้กับราชตรีนามัยสมาคม ให้กรมสามัญศึกษา จัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา และพระราชทานชื่อโรงเรียนว่า ราชวินิตมัธยม และเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธย เนื้อที่ 6 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวา แก่โรงเรียนราชวินิตมัธยม เพื่อประโยชน์ทางราชการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โรงเรียนราชวินิตมัธยม จึงได้ริเริ่มโครงการเซฟน้ำ รักโลก ด้วย EM บำบัด ขจัดน้ำเสีย สร้างสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ตามศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อให้เด็กและเยาวชน เรียนรู้การมีจิตอาสาต่อส่วนรวม ตามพระราชประสงค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการมีส่วนร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยเฉพาะคลองเปรมประชากร ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร เพื่อฟื้นฟูแหล่งน้ำที่ประสบปัญหาจากการขยายตัวของชุมชน เช่น ปัญหาน้ำเน่า น้ำเสีย เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มีการปรึกษากับคุณครูและก็บุคลากรภายในโรงเรียนค่ะ ถึงสภาพแวดล้อมปัญหาทางน้ำบริเวณรอบๆโรงเรียนและคลองเปรมประชากรค่ะ พวกเรานะคะเลยได้ตกลงการทำโครงงาน EM1 ขึ้นมา เพื่อให้ได้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมและสังคมให้ได้มากที่สุดค่ะ
เริ่มศึกษาข้อมูลจากโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้านน้ำของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 โดยยึดหลักที่ว่า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เข้าถึงถึงสถานที่จริง พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ โดยพวกเราได้เริ่มทำ EM Ball EM ขยาย และผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน เพื่อแจกจ่ายให้กับบริเวณชุมชนรอบๆโรงเรียนค่ะ
จากการจัดโครงการดังกล่าว เป็นการส่งเสริมการเป็นจิตอาสาให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยม สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการฟื้นฟูและรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในชุมชน อันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวม